สวัสดีค่ะ วันนี้มากิน ก็เป็นเครื่องมือช่างที่ขึ้นสนิมด้วย
มีก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้เป็นของปลอมนะ เขาทำแบบเลียนแบบเป็นช็อกโกแลตเฉยๆอย่าไปหาเอาของจริงนะ มีน็อตโรมีนะคะ เชียวยันนี่ของเขาเขาไม่ใช่ตู้เย็นมา มันหวานมากเลยอะคุณกินได้หมดอะ คุณกินได้อะไรคำมัน เหล็กนะคะ ก็คือจะกัดอย่างละคำพอเดี๋ยวเป็นเบาหวานก่อน หวานมากแล้วมีของแถมด้วย นะคะ นี่นะคะคือของของแถมจากทางร้านก็มากินกัน